พอเรามีอายุมากขึ้น ร่างกายเราก็จะเกิดเขาเรียกว่าภาวะของการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อตั้งใจกระโดดให้มันสูงเท่าเดิมเลยแต่มันทำไม่ได้
สมมุติว่าถ้าเราไม่ใช้งานนะคะ ร่างกายก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องรักษากล้ามเนื้อเอาไว้ เก็บสะสมไขมันดีกว่า
อ๋อ ไขมันดีกว่า
เชื่อไหมคะว่าภาวะกล้ามเนื้อน้อยเนี่ยนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าได้ พอกล้ามเนื้อเราแข็งแรงขึ้นเนี่ยโอกาสที่จะปวดเข่ามันก็จะลดลง ย่อลงนิดนึงอ่าแล้วก็ไม่ต้องย่อเยอะค่ะไม่ต้องย่อเยอะ แล้วก็ยกตัวขึ้นอ่าแล้วก็ถอยตัวกลับนะคะ
รู้สึกมันเบาลงอ่ะมันเบาลงจาก
อืม
ที่เคยตึงที่เคยอะไรเนี่ย
สวัสดีครับผมธนงศักดิ์สุขทรัพย์นะครับรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการเทปนี้จะเป็นซีรีส์ของวัยเก๋าผู้ที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไปครับวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงปัญหาสุขภาพของผู้สูงวัยหรือคนวัยเก๋าอย่างเราครับการเปลี่ยนแปลงที่เราสังเกตได้ง่ายๆนะครับสำหรับคนวัยเก๋าที่พอมีอายุมากขึ้นแล้วนะครับเราจะสังเกตเห็นได้ว่าสุขภาพร่างกายของเราเนี่ยจะเสื่อมถอยลงโดยเฉพาะการใช้ชีวิตประจำวันที่ต้องใช้กล้ามเนื้อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินการลุกการนั่งการย่อตัวการเอี้ยวตัวการยกของหรือแม้กระทั่งออกแรงเปิดฝาขวดผลักประตูด้วยการใช้แรงเพียงเบาๆเหล่านี้อาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บนะครับรวมไปถึงอุบัติเหตุเล็กๆอาจจะนำไปสู่เรื่องของการกระดูกหักแตกหักแล้วก็หายช้าได้ภาวะต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับเมื่อเรามีอายุมากขึ้นร่างกายของเราเนี่ยค่อยๆเกิดเขาเรียกว่าภาวะการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อหรือเข้าสู่ภาวะของมวลกล้ามเนื้อน้อยเพื่อให้พวกเราได้มีมุมมองนะครับสาเหตุของปัญหานี้มากขึ้นวันนี้เรามีคำแนะนำดีๆและข้อมูลดีๆจากผู้เชี่ยวชาญนะครับเป็นผู้ที่มีความรู้ปัญหาทางด้านสุขภาพของผู้สูงวัยหรือคนวัยเก่าของเราท่านเป็นนักกายภาพบำบัดชำนาญการพิเศษ ดอกเตอร์ธัญพรอลันวาลัยมีข้อมูลดีๆมาฝากครับ
วัยเก๋ากับภาวะกล้ามเนื้อพร่องค่ะ เป็นสิ่งที่เจอได้ค่ะ เนื่องจากเรารับประทานอาหารไม่ครบหมู่นั่นเองค่ะ ส่วนใหญ่ก็คือเรารับประทานโปรตีนน้อยลงค่ะ เพราะฉะนั้นหลักในการที่เราจะป้องกันโรคนี้ก็คือท่านจะต้องทานโปรตีนที่เหมาะสม หนึ่ง กรัมต่อ หนึ่ง กิโลจำง่ายๆเลยค่ะ อาการของภาวะมวลกล้ามเนื้อลดลงค่ะ ท่านจะรู้สึกอ่อนแรงค่ะ หยิบจับอะไรก็จะหล่นง่ายค่ะ สปีดหรืออัตราการเดินที่ลดลงค่ะ สังเกตได้ง่ายเลย เคยเดินเร็วเท่านี้ปรากฏว่าเดินได้ช้าลงนะคะ จับอะไรแล้วร่วงง่าย มือไม่มีแรงที่จะบีบ หรือมือแม้กระทั่งผลักประตูเนี่ยไม่ไหว เริ่มที่จะมีภาวะพร่องของกล้ามเนื้อให้ไปพบแพทย์นะคะ สาเหตุของภาวะพร่องมวลกล้ามเนื้อหรือที่เขาเรียกว่าซาโคพีเนียนะคะ นั่นก็คือการ กินโปรตีนที่ไม่เพียงพอหรือเรียกว่าเบื่ออาหารนั่นเองค่ะเราสามารถที่จะคงมวลกล้ามเนื้อของเราได้ตั้งแต่อายุในวัยทำงานเลยนะคะเรียกเรียกว่าเตรียมเสบียงไว้ก่อนนะคะที่จะพัฒนาสู่วัยเก๋าด้วยการออกกำลังกายค่ะแล้วก็รับประทานโปรตีนที่เหมาะสมนะคะออกกำลังกายที่อยากเน้นในวัยเก๋าเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อนั่นคือออกกำลังกายที่มีแรงต้านค่ะก็คือท่านจะต้องมีน้ำหนักนะคะมาถือไว้ในมือนะคะหรือว่าถ้าคนไม่สะดวกจริงๆเลยก็ใช้เป็นน้ำหนักจากแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะเช่นถ้ายึดพื้นนะคะถ้าวัยเก่าของเราไม่สะดวกยึดพื้นกับพื้นก็ไปยึดที่ผนังค่ะอันนี้เป็นท่าที่อยากให้ทำนะคะแล้วเป็นท่าที่วัยเก่าไม่ค่อยทำค่ะเพราะรู้สึกว่าทำแล้วจะเป็นอันตรายต่อกระดูกอันนี้อยากให้ปรับความเข้าใจใหม่วัยเก่าของเราจะมีออกกำลังกายที่อยากให้ท่านทำก็คือสามด้านนะคะเพิ่มความแข็งแรงค่ะก็คือมีแรงต้านนะคะสองก็คือออกกำลังเพื่อเพิ่มความสมดุลของร่างกายเพื่อป้องกันการล้มค่ะและสามก็คือออกกำลังเพื่อการยืดเหยียดนะคะอย่าลืมนะคะสามอย่างนี้วัยเก่าจะต้องทำให้ครบเพื่อป้องกันภาวะพร่องของกล้ามเนื้อค่ะในส่วนของโปรตีนค่ะที่จะมาเสริม น่าจะได้รับคำแนะนำจากแพทย์นะคะถ้าเรายังไม่ถึงวัยที่จะต้องไปพบแพทย์ก็ทานได้เองเลยจากเขาเรียกว่าโปรตีนธรรมชาติค่ะนั่นก็คือถั่วหรือว่าเต้าหู้นะคะฝากวัยเก๋าในวันนี้ค่ะไม่อยากให้กล้ามเนื้อพองอะค่ะก็เริ่มออกกำลังกายแบบใช้แรงต้านดูนะคะไปหยิบตุ้มน้ำหนักมาออกกำลังกายกันค่ะ
ครับหลังจากที่เราทราบสาเหตุแล้วก็แนวทางการดูแลและการป้องกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับครูตุ๊กตานะครับ จะมาสอนวิธีการที่เราจะมาดูแลและป้องกันกันอย่างเต็มที่เลยครับสวัสดีครับคุณตุ๊กตาครับสวัสดีครับพี่ตุ๊ก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ในภาวะที่พอเรามีอายุมากขึ้น
ค่ะ
ร่างกายเราก็จะเกิดเขาเรียกว่าภาวะของการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ
ค่ะ
นะครับ หรือว่าภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อย
ค่ะ
มันเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะ
ค่ะใช่ใช่
ถ้าเราไม่สังเกตเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าเอ้ยกล้ามเนื้อเราฟีบลงอ่ะตั้งใจกระโดดให้มันสูงเท่าเดิมเลย
เออ
แต่มันทำไม่ได้
<chuckles>
เพราะว่ากล้ามเนื้อเราน้อยลง
เออ คือมันหลายเรื่องเลยนะคะอย่างอายุที่มากขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพอเราอายุเยอะขึ้นเนี่ยบางทีระบบย่อยอะไรเราก็เอ่อเสื่อมประสิทธิภาพลงใช่ไหมคะหรือบางทีเนี่ยเราก็มีความรู้สึกเราไม่ค่อยอยากจะกินอ่ะผู้สูงวัยบางคนนะคะมีความพออายุเยอะแล้วรู้สึกไม่ค่อยอยากกินอะไรก็ไม่อร่อย
ครับ อ๋อ แสดงว่าสารอาหารเข้าไปไม่เพียงพอด้วย
ใช่สารอาหารเราไม่พอด้วยนะคะเราเราก็ไม่อยากจะกินด้วยเสร็จแล้วเราก็เหมือนกับเอ่อไม่ค่อยอยากที่จะเคลื่อนไหวร่างกาย
อืม ครับ ครับ
คือถ้าเรามีการเคลื่อนไหวมากขึ้นเราก็กินมากขึ้นใช่ไหมคะเอ่อทีนี้พอเราเคลื่อนไหวน้อยแล้วก็ระบบย่อยไม่ค่อยดีกล้ามเนื้อมันก็ลดลงตามธรรมดา
ครับ ครับ
แล้วไม่มีการออกกำลังกายด้วย มันก็ไม่อยากอาหารอีก
รวมไปถึงผมว่ากิจกรรมด้วยนะฮะพอเรามีอายุมากขึ้นกิจกรรมกลางแจ้งหรืออะไรที่มันจะเคลื่อนที่ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเรื่องของการทำงานที่นั่งอยู่กับโต๊ะการประสานงานติดต่อการประชุมนะครับเพราะฉะนั้นการเคลื่อนที่มันยิ่งทำให้กล้ามเนื้อเราไม่ค่อยได้ทำงาน
ใช่ค่ะกิจกรรม เออ เออ ค่ะ ค่ะ <chuckles> เออ ค่ะ ใช่ เราก็ไม่ค่อยได้ใช้กล้ามเนื้อ
ใช่ไหมครับ อืม
แล้วก็อีกอย่างนะคะ กล้ามเนื้อเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสิ้นเปลืองของร่างกายนะ
ครับยังไงครับ
ไขมันเป็นสิ่งจำเป็น
อืม
เพราะว่าเกิดเวลาที่เราเอ่อต้องอดอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ กล้ามเนื้อนี่จะไปก่อนเลย เพราะว่าสมมุติว่าถ้าเราไม่ใช้งานนะคะ
อืม
ร่างกายก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องรักษากล้ามเนื้อเอาไว้ ก็ไปก่อนเลยเก็บสะสมไขมันดีกว่า
อ๋ออ๋อ ไขมันดีกว่า
อาเก็บสะสมไขมันดีกว่า
มันเป็นการรักษาชีวิต
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่ากล้ามเนื้อไม่จำเป็นละอ่า
ค่ะ ก็หมายถึงว่าถ้าเราไม่ใช้
อืม
นะคะ อย่างสมมุติว่าเราเอ่อมีจิกิจกรรมแค่เดินอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็คงรักษาสภาพกล้ามเนื้อเท่าที่กิจกรรมของเรา
อ่า นั่นหมายความว่าสิ่งที่เรากำลังพยายามที่จะให้ผู้สูงวัยหรือคนวัยเก่าได้มีการขยับเนี่ยเพื่อที่จะให้ให้กลับไปเตือนร่างกายตัวเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับว่าเราต้องรักษาเอาเอาไว้นะเพราะตอนนี้เราเริ่มใช้กล้ามเนื้อแล้วนะเพราะว่ามันจะมีการใช้ชีวิตประจำวันที่ต้องใช้กล้ามเนื้อ
ใช่ๆใช่ เออ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าหากว่ากล้ามเนื้อเราน้อยเนี่ยเราก็ทรงตัวไม่ค่อยดีนะคะกระดูกก็จะพรุนไวด้วย
อืม
มันก็จะทำให้เวลาที่เราเดินเหินก็ไม่ค่อยสะดวกใช่ไหมคะ พอเดินไม่ค่อยสะดวกเหนื่อยง่าย บางทีเราก็เหมือนกับอิสระในการเคลื่อนไหวมันจะค่อยๆลดลงทำให้เกิดเอ่อเป็นเป็นจุดที่นำไปสู่โรคภัยอื่นๆได้ด้วย เชื่อไหมคะว่าภาวะกล้ามเนื้อน้อยเนี่ยนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าได้อาใช่ค่ะ
มันมันเกี่ยวเนื่องไงครับกล้ามเนื้อน้อยแล้วไปซึมเศร้าด้วย
เกี่ยวกันเกี่ยวกัน ใช่เกี่ยวกัน เพราะว่าเวลาที่เราเคลื่อนไหวไม่สะดวกอะนะคะเหมือนกับเอ่อจะทำอะไรก็ไม่ได้อย่างใจ
ครับ
จะลุกจะนั่งลุกนั่งก็ลำบากก็ไม่ได้อย่างใจแล้วนะคะ จะไปไหนก็ต้องมีคนคอยประคอง ต้องมีคนคอยระวังจะไปไหนคนเดียวก็ไม่กล้า ยิ่งถ้าเอ่อเราเดินกับหลาย ๆ คนเนี่ยนะคะ กลายเป็นว่าเขาต้องมาคอยเราหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็ชวนให้เรารู้สึกว่าอืมเราไม่มั่นใจในการเคลื่อนไหวหรือว่าขาดความภูมิใจในตัวเอง แล้วก็ที่สำคัญคือคุณภาพชีวิตมันลดลง
อืม ตรงตรงนี้อยากจะฝากท่านผู้ชมที่เป็นวัยเก๋านะครับหรือกำลังเผชิญกับปัญหานี้นะครับ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
อย่ารู้สึกแบบนี้เลยนะครับจริงๆแล้วต่างคนต่างมีต้นทุนคนละแบบไอ้ที่ผ่านมาลืมไปเลยผมเองเนี่ยเคยวิ่งมาราธอนได้ไม่ถึงสี่ชั่วโมงวันนี้มาเดินอยู่ห้าโลแต่เราก็รู้สึกว่าเราภูมิใจกับห้าโลของเราอ่ะเพราะฉะนั้นอย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับ
<chuckles> อา <chuckles> อืม อา <chuckles> อา อืม
กับเราในเมื่ออดีตนะครับ
ใช่ค่ะ
เอาดีทุกๆวันดีกว่าทำให้ดีทุกๆวัน
ใช่ใช่
นะครับออกกำลังกายตอนนี้ตอนนี้เข้าไปสู่เรื่องของการออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้อเพื่อที่จะป้องกันเรื่องของภาวะการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อหรือภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อยทำยังไงบ้างครับคุณตุ๊กครับ
<chuckles> ค่ะ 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 เดี๋ยวในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะฝึกเน้นสร้างความแข็งแรงนะคะ ให้กับแกนกลางลำตัวไล่ลงไปถึงช่วงล่างเลย แกนกลางลำตัวนี่ใช้ตลอดนะคะ เชื่อไหมคะว่าแค่เราจะเอื้อมมือไปหยิบโน่นหยิบเนี่ยเนี่ยท้องเราเกร็งแล้ว แต่ว่าเราไม่รู้ตัว
อืม
บางท่านอาจจะยังไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนนะคะ ก็จะเริ่มฝึกตั้งแต่พื้นฐานตั้งแต่ท่าเดียวอะนะคะท่า lunge ท่าเดียว แต่ว่าเราจะฝึกตั้งแต่ baby lunge คือ baby เลย baby เลย
อ่าเบบี้หลังเริ่มต้นเลยครับเอาตั้งแต่ step ที่หนึ่งเลย
baby เลย นะคะ
ครับ
นอกจากจะเดิน lunge ไปเรื่อยๆแล้วนี่ยังถือตุ้มน้ำหนักได้ด้วย
อ๋อ อ๋อผมนึกท่าออกเลย
ค่ะ
<laughs> อย่างเงี้ยนึกท่าออกได้เลยอ่าครับลองลองลองดูซิทำทำไง
อ่าอ่าค่ะค่ะ ถ้าสมมุติว่าเวลาที่เราจะจัดท่านะคะ
ครับ
เราก็จะนึกถึงมุม เก้าสิบ เก้าสิบ เก้าสิบ
เออ
มุมข้อเข่า เก้าสิบ องศา
ครับ
ข้อเข่าด้านหน้า เก้าสิบ องศา ด้านหลัง เก้าสิบ องศา แล้วก็ลำตัวเราก็ตั้งทำมุม เก้าสิบ องศากับพื้น อันนั้นก็จะเป็นท่า
อ๋อ
lunge ที่เรียกว่า perfect เลย
ครับก็เป็นเก้าสิบอ่า
อ่านะคะ ค่ะ แล้วก็น้ำหนักตกลงกลางตัว
ครับ
นะคะ ตัวตรงๆ
ครับ
แล้วก็กลับมา อันนี้ก็คือ
ครับ
forward lunge
forward หลัง forward คือไปข้างหน้า
อ่าถ้าเป็น ใช่ ถ้าเป็น reverse lunge เราก็ก้าวหลังนะคะ
อ่า forward
แล้วก็ย่อลง จะเห็นว่ามันต้องใช้การทรงตัว
ครับ
นะคะ อ่า อันนี้ย่อลง
สำหรับคนวัยเก่าน่าจะเข้าใจคำนี้นะครับ
<laughs>
forward กับ reverse เพราะว่าเรากดกรอเทปบ่อย
เออ
<laughs> สมัยเด็กๆกดไปข้างหน้าเพลงนี้ไม่อยากฟังกด
<laughs> ใช่ใช่ใช่
forward ไปเลย
กดฟอ
อ่าอันนี้เพลงอยากฟังใหม่กด reverse
กดฟอไปเลย อ่าแล้วก็กลับมา
reverse กลับมา
อันนี้ก็ reverse นะคะ
อ่า reverse
แต่ถ้าหากว่าฝึกทั้ง reverse ทั้ง forward ไปในเวลาเดียวกันนะคะ
ครับ
ก็อาจจะก้าวหน้ามาก่อน
ก้าวหน้าไปก่อน
แล้วก็ถอยหลัง
ถอยหลัง
แล้วก็ชูแขนขึ้น
อ๋อใช้ขาเดียวกันเลยใช่ไหมครับ
<laughs> ขาเดียวกันค่ะอ่ะก้าวหน้า
อ๋อก้าวขาขาเดียวก้าวหน้า
ถอยหลัง
แล้วก็ถอยหลังเลย
ชูแขนขึ้น
ชูแขนขึ้น
แล้วก็บิดลำตัวเอามือไปแตะน่อง แตะข้อเท้าอ่ะแล้วก็กลับมา
แต่นอก ครับ คาดการณ์นะครับว่าการเห็นผลของการทำเนี่ยเอ่อควรจะเป็นสัปดาห์ละเท่าไหร่แล้วก็จะได้มองเห็นว่าประมาณสักสองเดือนสามเดือนจะเห็นความแข็งแรงเพิ่มขึ้น
เออ ค่ะ คือบางทีถ้าหากว่าไม่มีตัวชี้วัดนะคะ บางทีเราก็อาจจะไม่แน่ใจว่าเราแข็งแรงขึ้นหรือเปล่าแต่
ครับ อ่าเรามีพัฒนาการที่ดีขึ้นหรือยัง
แต่จริงๆอ่ะเราพอจะรู้ได้ด้วยตัวเองว่าเออเราเดินได้ไกลขึ้นนะการวัดผลน่ะมันก็จะช่วยได้เหมือนกัน
ครับ ครับ
คืออาจจะประเมินก่อนนะว่าเวลาเนี้ยเราลุกนั่งกับเก้าอี้ในสามสิบวิเนี่ยเราได้กี่ครั้งอะไรแบบนี้นะคะ มันก็จะประเมินในแง่ของทั้งเรื่องของการทรงตัวด้วย แล้วก็ความยาวในการก้าวเดินเรื่องอะไรต่างๆนะคะ มันก็จะช่วย
อันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบทดสอบแบบประเมินที่เราจะมอนิเตอร์ตัวเราเองได้
อ่า ใช่ คร่าวๆคร่าวๆแต่ถ้าหากว่าอยากวัดเป็นตัวเลขก็ทำแบบประเมินก็ได้
ครับ ครับ เอาละครับตอนนี้เนี่ย ท่าที่เราจะต้องฝึกกันในวันนี้เพื่อที่จะมาเป็นการเสริมสร้างไอการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็คือท่า lunge
เริ่มจาก baby lunge ก่อน baby เลย
baby lunge baby เลยนะครับ
นะ baby เลยนะคะสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยออกกำลังกายมาก่อน
อ่า
และจาก baby แล้วเนี่ยก็ค่อยไปที่ท่า lunge ก็คือเมื่อสักครู่ที่เราทำกันอยู่กับที่ก่อนพออยู่กับที่ก็จะเป็น
ครับ
stationary lunge พอไปไหวโอเคก็จะเป็น มีการ ก้าวหน้าถอยหลัง แล้วอาจจะเพิ่ม rotation เข้าไปนะคะแล้วถ้าหากว่าใครก้าวหน้าขึ้นไปอีกเดินไปเรื่อยๆเลยค่ะด้วยท่า lunge ก้าวหน้าขึ้นอีกอ้าวถือตั้มตุ้มน้ำหนัก
ยกของถือของก็ถือว่าเป็นท่าแบบเดียวกันเพียงแต่ว่าเพิ่มความหนักเบา
ใช่
ถูกไหมครับต่อจากนี้ไปเดี๋ยวเราจะมีแขกรับเชิญพิเศษเป็นผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับที่วันนี้มาเดินทางมาร่วมกิจกรรมกับเราที่นี่จะได้มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเพื่อที่จะนำความรู้ของครูตุ๊กเนี่ยไปแบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยแล้วก็จะได้ฝึกฝนตัวเองด้วย
ใช่ <laughs> ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ
นะครับเดี๋ยวไปพบกันครับ
ค่ะ
เอาครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้และนี่ก็คือแขกรับเชิญพิเศษซึ่งเป็นผู้ชมจากทางบ้านพี่แดง
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมใช่ครับ
นะครับอ่าพี่แดงครับสวัสดีผู้ชมทางบ้านอีกครั้งครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวเลยครับพี่แดง
สุเทพวรรณวิจิตรครับชื่อเล่นชื่อแดงครับปัจจุบันอายุหกสิบสามปีครับ
หกสิบสามปี
อืม นี่เราเท่ากันหมดเลยนะ
ครับผม
เท่ากันหมดเลยวัยเก่า
เนี่ย
ก่อนเดือน
สมบูรณ์แบบเลยปัจจุบันทำงานอะไรอยู่ครับ
ปัจจุบันตอนนี้เกษียณแล้วแล้วก็อยู่กับแฟนที่บ้านเลี้ยงแมวเลี้ยงต้นไม้
ครับ อืม ก่อนหน้านี้จะเกษียณแล้วครับ
ก่อนหน้าที่จะเกษียณก็ทำงานบริษัทครับส่วนใหญ่จะเป็นงานขับรถนะฮะ
อ่า
มันก็เลยทำให้มีอาการปวดขาปวดหลังปวดเอวออกกำลังกายนี่ส่วนใหญ่ก็จะไปเดินจ็อกกิ้งธรรมดาครับเพราะว่าวิ่งลำบากวิ่งไม่ค่อยจะไหวแล้ว
ครับในเทปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของพอเรามีอายุมากขึ้นมันก็จะเกิดภาวะหนึ่งเขาเรียกว่าภาวะการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อหรือกล้ามเนื้อมวลกล้ามเนื้อเราน้อยลงรู้สึกอย่างนั้นไหมครับว่าซิกแพคของเราหรืออะไรมันหายไป
รู้สึกครับรู้สึกครับรู้สึกว่าน้ำหนักลงด้วยแล้วก็กล้ามเนื้อเนี่ยมันไม่ตึงมันไม่มีกำลังเหมือนเมื่อก่อน
ใช่ไหมครับ แล้ววันนี้พร้อมที่จะมาเรียนรู้กับครูตุ๊กไหมครับ
ยินดีครับพร้อมครับพร้อมครับผม
ได้ค่ะ
ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ได้เลยครับ
ค่ะเอ่ออยากจะทดสอบด้วยไหมคะว่าเราแข็งแรงขนาดไหนอันนี้เอ่อได้ตามมาตรฐานหรือเปล่า
หมายถึงมวลกล้ามเนื้อแล้วก็กระดูกในร่างกายว่ามันเสื่อมถอยไปมากแค่ไหนสามารถที่จะรับ ภารกิจได้หนักเบาแค่ไหน
ใช่ประมาณนั้น
คือจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อเราจะใช้เก้าอี้ที่สูงจากพื้นประมาณสิบเจ็ดนิ้วนะคะแต่บังเอิญตรงเนี้ยสูงประมาณนั้นพอดีเลยแล้วเขาก็ยึดเอาไว้มั่นคง
สิบเจ็ดนิ้ว
อ่าฮะ
นะคะ วิธีทดสอบนี่นะคะก็คือเราจะนั่ง เฉพาะก้นนะคะ
ครับผม
แล้วก็เอามือกอดอกไว้นะคะแล้วก็ลุกขึ้นยืน แล้วก็ถอยก้นลงไปนั่งนะคะอันนี้นับเป็นหนึ่งครั้งนะคะ
หลังตรง
หลังตรงค่ะ
โอเค
ตอนนี้เราจะเน้นที่ความเร็วนะคะจะดูว่าในสามสิบวินาทีเนี่ยทำได้กี่ครั้ง
ทำได้กี่ครั้ง
ค่ะเดี๋ยวเราต้องจับเวลากันนิดนึง
สามสิบวิ นี่ผมจับให้เลยครับตรงนี้ได้ครับ
อ่าอันนะคะจับได้เลยนะคะวิ
อืมอันนี้ในการเทสนี่คือสามสิบวิ
สามสิบวิ
เดี๋ยวยังไม่บอกนะครับว่าจำนวนเท่าไหร่อยู่ในระดับชั้นไหนอ่าเชิญครับพี่แดงครับ
<laughs> ค่ะค่ะค่ะ เฉพาะก้นนะคะอยู่บนนี้อ่า
อ่า
โอเคค่ะเริ่มเลยนะคะ
พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับ
เริ่มนะคะ
พร้อมครับ
มาครับห้าสี่สามสองหนึ่ง
อ่าเริ่มค่ะ อ่าให้เร็วที่สุดนะคะภายในสามสิบวินาทีนะคะ
ทำให้ได้จำนวนเยอะที่สุดนะครับ
สี่
ครับ
ห้า
สิบวินาทีผ่านแล้วครับ
หก เจ็ด แปด เก้า
ยี่สิบวินาทีครับ
สิบ
ห้าวินาที
สิบเอ็ด
สี่สาม
สิบสอง
สอง
สิบสามโอเคนะคะ
หนึ่งหมดครับ สามสิบวินาที
ก็คือสิบสามครั้งนะคะ
ได้กี่ครับ สิบสามครั้งสิบสามยืนได้เลยครับพี่แดงครับ
สิบ สิบสามครั้งเนี่ย
เหนื่อยไหมครับ
เอ่อยังไม่เหนื่อยเท่าไหร่แต่ว่า
เดี๋ยวครับ ยังอันเด
มันช้าตรงนี้ <laughs> ช้าที่เข่า
อ๋อ เอาเป็นว่าพี่แดงทำได้
ได้สิบสามครั้ง
สิบสาม ครั้งใน สามสิบ วินาที
ค่ะ
นะครับพี่แดงครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ครับเขาเรียกว่า chair stand ถูกไหมครับใน สามสิบ วินาทีสำหรับผู้ที่อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีต้องทำได้อย่างน้อย สิบสี่ ครั้ง
พี่แดงต่ำไปครั้งเดียวเอง
ตามมาครั้งเดียว
ครั้งเดียวเอง <laughs>
แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะเพราะว่าทำครั้งแรกด้วยอาจจะยังไม่ถนัดในเรื่องของ
อ่าใช้ได้แล้วค่ะอ่า ค่ะใช่เพราะว่ายังไม่ได้วอร์มสักเท่าไหร่ด้วย
ใช่ยังไม่ได้วอร์มเท่าที่ผมดูสภาพร่างกายของพี่แดงเนี่ย
อืม
ตรงความแข็งแรงเนี่ยผมเชื่อว่าผ่าน
ผ่าน
แต่ประเด็นน่าจะมีปัญหาอุปสรรคเริ่มที่จอยข้อเข่า
<laughs> พอกล้ามเนื้อเราแข็งแรงขึ้นเนี่ยโอกาสที่จะปวดเข่ามันก็จะลดลง
ถือว่าได้ได้ไปพ่วงด้วยนะ
พ่วงด้วยพ่วงด้วย
อ่าเพราะว่า
ขอบพระคุณมากเลยครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ยังไม่ได้ทำครับ
ให้กำลังใจ
ยังไม่ได้ทำ
<laughs> เป็นแค่กำลังใจ
ไม่ ตรงนี้ทำให้ผมมีกำลังใจขึ้น
โอ้
ว่าถ้าทำต่อไปแล้ว
ค่ะพอเราเริ่มฝึกเนี่ยมันอ่าค่ะแล้วก็
มันจะดีขึ้นกับร่างกายผม ก็ขอบคุณอย่างมากจริงเลย
เราก็จะใช้เป็นการทดสอบตัวเองนะคะ
พี่แดงพร้อมไหมครับ
พร้อมครับพร้อม
พร้อมนะครับเพราะว่าถ้าพี่แดงพร้อมแล้วครูตุ๊กพร้อมแล้วนะครับในช่วงต่อไปก็จะเป็นช่วงที่ครูตุ๊กจะพาพี่แดงไปขยับโยกย้ายซ้อมทำแบบจริงเลยนะครับเย้พร้อมนะครับเย้
อ่า ค่ะ เย้
ครับผมไปเลยครับ
ไปเลยครับ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาฝึกกันเลยนะคะ
ครับผม
ท่านี้ก็คือท่าหลังท่าเดียวนะคะเล็กหลังท่าเดียวแต่ว่าเราจะฝึกด้วยความหนักแค่ระดับแรกก็คือเบบีเลย นะคะจากเบบีค่อยๆเริ่มหนักขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งตรงนี้นะคะอยู่ที่ว่าเราฝึกตรงไหนแล้วรู้สึกว่าเราไหวตรงนั้นนะคะ
ครับผม
ไม่ต้องเร่งตัวเองนะคะ
ได้
<laughs> อันนี้ยืนเท้านำเท้าตามค่ะปลายเท้าชี้ตรงนะคะไม่ต้องไม่ต้องกว้างนักก็ได้นะคะเพราะว่ามันเรายังเบบีอยู่เนาะแล้วก็ตรงปลายก้นกบทำความรู้สึกว่าเราม้วนก้นกบปลายก้นกบนะคะเข้าสู่ภายในลำตัวเรานะคะเกร็งหน้าท้องไว้เนาะจากนั้นถ่ายน้ำหนักมาที่เท้าหน้า
ครับผม
แล้วก็พับตัวไปที่ข้อสะโพกก่อนนะคะแล้วก็ย่อลงนิดนึง ย่อลงนิดนึงอ่าแล้วก็ไม่ต้องย่อเยอะค่ะไม่ต้องย่อเยอะแล้วก็ยกตัวขึ้นอ่าแล้วก็ถอยตัวกลับนะคะ ไม่ต้องถอยเท้ากลับก็ได้
ขออีกทีนะฮะ
อ่าได้ค่ะได้
ก้าวเท้าโน้มน้ำหนักไปที่เท้าขวา
เอออย่าอย่าเพิ่งค่ะเซตหลังก่อนเซตหลัง
เอาเอาเซตหลังให้ตรง
อ่าเซตหลังนะคะ
แล้วก็ทิ้งน้ำหนักไปข้างหน้า
เกร็งท้องยังคะ เกร็งท้องด้วย
เกร็งครับ
อ่าโอเค
แล้วก็ดึงก้นไปข้างหลังแล้วก็ย่อลง
ค่ะพอเราถอยก้นไปด้านหลังเนี่ยตัวเราก็จะพับที่ข้อสะโพก แล้วก็ยกตัวขึ้นไม่ต้องเยอะนะคะอันนี้เราฝึกแบบเบบีก่อนอ่ะแล้วก็ถอยลง
อ่าฮะ โอ้ อันนี้ได้ได้ตรง
ค่ะ
โคนขาด้านหลัง
ค่ะ
ตรงน่อง
ค่ะ
สะโพกแล้วก็ตรงหลังซีกขวาด้วยรู้สึกมันเบาลงอ่ะมันเบาลงจาก
ค่ะ อืม
ที่เคยตึงที่เคยอะไรเนี่ย
ค่ะ
มันหายนะ
เออเอาเลย
ตอนทำนี่มันหาย
เอาเลยค่ะ
รู้สึกดีขึ้น จริงครับจริงครับ
อุ้ยดีใจ อ่ะอีกทีหนึ่งนะคะเอ่อถ้าขอสักหกครั้งไหวไหมคะ
ได้ครับหกครั้งข้างขวาหกครั้งข้างซ้ายหกครั้ง
ได้นะคะ ใช่ค่ะใช่ใช่
โอเค
ไหวไหมคะอ่ะ
ได้ไหวครับ
โอเคนะคะอ่ะตัวตรงก่อนค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะเราเซตท่าเหมือนเดิมอ่ะ นะคะแล้วก็ถอยก้นไปด้านหลังแล้วก็ย่อตัวลงนิดเดียวนะคะ
ครับ
ตามองไปข้างหน้าสักห้าหกเก้านะคะ
ครับ
อ่ะครั้งที่หนึ่งแล้วนะอ่ะครั้งที่สองถ่ายน้ำหนักมาเท้าหน้าพับตัวที่ข้อสะโพกนะคะย่อลงนิดนึง แล้วก็ยกตัวขึ้น แล้วก็ถอยอ่ะมาค่ะครั้งที่สามอ่ะค่ะ
ทำหลังตรง ทิ้งตัวเป็นน้ำหนักไปข้างหน้า
ค่ะแล้วก็พับ
ดึงก้น
พับก้นเอ่อพับตัวที่ข้อสะโพกตรงนี้ค่ะอ่าพับตรงนี้
อ๋อ
ค่ะพับตรงนี้ก่อนอ่าแล้วก็ค่อยย่อลง ไม่ต้องย่อเยอะนักนะคะไม่ต้องย่อเยอะนักอ่าแล้วก็ถอย
ฮะ ดึงกลับ
สามแล้วอ่ะครั้งที่สี่นะคะ
ตัวตรง
อ่ะถอยก้นไปด้านหลังก่อนค่ะใช่ค่ะแล้วก็ย่อเข่าลงนิดนึงนิดนึงนะคะ อ่า ห้าอีกครั้งหนึ่ง
ดึงกลับ
<laughs> พับตัวที่ข้อสะโพกนะคะย่อตัวลงโอเคนิดเดียวค่ะ อ่าแล้วก็ถอยกลับโอเคเสร็จแล้วหนึ่งข้าง <laughs> ท่านี้ยิ่งทำช้ายิ่งได้ประโยชน์นะคะ
เบา
เบาขึ้นใช่ไหมคะ
เบาขึ้นเบาขึ้นกล้ามเนื้อที่มันเคยปวด ดีขึ้นนะครับดีขึ้นจริงๆ
<laughs> เอ อดีใจค่ะดีใจอ่ะอีกข้างหนึ่งนะคะ สลับนะคะอ๋อนิดนึงค่ะนิดนึง อ่าคือให้หน้าอกกับสะโพกไปแนวเดียวกันผลักสะโพกหลังมาข้างหน้าด้วยกันผลักสะโพกหลังนะคะมาอ่าใช่ไหมคะตัวตรงๆค่ะ เซตท้องเหมือนเดิมนะคะส่งน้ำหนักมาเท้าหน้าพับตัวที่ข้อสะโพกย่อลงนิดเดียวค่ะแล้วก็ยกตัวขึ้น แล้วก็ถอยกลับ อ่ะยืดตัวมาค่ะส่งน้ำหนักไว้ที่เท้าหน้า พับตัวที่ข้อสะโพกย่อเข่า ยกตัวขึ้นอ่าแล้วก็ถอยกลับสองแล้ว ย่อเข่าลง ยกตัวขึ้นสามแล้วอ่ะพับตัวที่ข้อสะโพกก่อน ย่อเข่าลง โอเคค่ะ แล้วก็กลับสี่แล้วอีกสองครั้งนะคะ ถอยน้ำหนัก มาเท้าหน้าพับตัวข้อสะโพกแล้วก็ย่อเข่าลงนิดเดียว ยกตัวขึ้นถอยกลับห้าสุดท้ายค่ะ ถ่ายน้ำหนักมาเท้าหน้านะคะแล้วก็พับตัวที่ข้อสะโพก แล้วก็ย่อเข่าลงยกตัวขึ้นแล้วก็ถอยกลับ โอเคค่ะ
รู้สึกโล่งรู้สึก
<laughs> ลง
เบากล้ามเนื้อที่โคนขา
ค่ะ
อันดับแรกเลย
ค่ะ
แล้วก็ที่หลัง
ค่ะ
ที่เห็นชัด
คืออันเนี้ยเราจะทำหกถึงสิบครั้งนะคะนับเป็นหนึ่งเซตนะคะก็ดูตัวเองว่าเราสามารถจะทำได้ถึงสามเซตไหมนะคะถ้าทำได้แล้วก็ทำนะคะส่วนการความถี่ในการฝึกก็ดูว่า วันรุ่งขึ้นเรามีปวดไหม
อืม
นะคะถ้าสมมติไม่ปวดอะไรไม่ปวดตามร่างกายเลยนะคะเราก็สามารถจะฝึกได้ทุกวันอ่าทีนี้สมมุติว่าคือขอให้เข่าตรงกับข้อเท้าอ่ะแล้วก็ตัวตรงๆน้ำหนักตกลงตรงกลางนะคะสมมติเราย่อได้แค่นี้ก็แค่นี้แล้วก็ยุก
อ่าฮะโอเค
ก็ลุกขึ้นเลยพอลุกขึ้นเลยอย่างนี้นะคะเท้าหลังเนี่ยเราก็เปิดไว้เลยก็ได้อย่างเงี้ยแค่นี้พอย่อให้กว้างขึ้นค่ะย่อให้กว้างอ่าเข่าตรงกับข้อเท้าแล้วก็ย่อย่อเท่าที่ไหวนะคะถ้าสมมติว่าเราโอเคเราแข็งแรงขึ้นไหวอีกเราก็ย่อให้เกิดมุมเก้าสิบ เก้าสิบ เก้าสิบก็คือมุมข้างหน้าเก้าสิบองศาเข่าหลังเก้าสิบองศาแล้วตัวเราก็ตั้งฉากเก้าสิบองศากับพื้นนะคะแล้วก็ลุกขึ้นอันนี้ก็คือเมื่อเรา advance แล้ว
อันนี้อันอันท่าเมื่อกี้คงไม่ยังไม่ไหว
เนาะ
<laughs> ยังไม่ไหว
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรคือเราฝึกตามความพร้อมของร่างกายนะคะ
ครับครับ
เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ
ครับครับ
ขยับโยกย้ายกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่แดงเป็นยังไงบ้างครับอยากถามความรู้สึกหน่อย
จากที่แจ้งกับครูตุ๊กไปผลผลที่ได้นะครับจากเบบี้ล้างน่อง
ครับ อืม
ต้นโคนขาหลัง
อืม
สะโพก
อืม
แล้วก็หลังด้านล่าง
อืม
มันทำให้ผมรู้สึกแบบเบาลงไปเยอะ
ความรู้สึกแบบนี้เพราะว่ามันมันรู้สึกตึงจากตรงที่เราออกกำลังกายใช่ไหมน่าแสดงว่ามันส่งผลตรงนี้ขึ้นมา
ใช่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  จากอาชีพที่ที่ผมทำอยู่อ่ะ
ครับ
มันไม่ได้เอื้ออำนวยให้กับในการขยับขยะขยับร่างกายมากนะ
อืม
มันเลยให้อยู่ในท่านั่งตลอด
อ๋อนั่งขับรถ
อืม
ถูกต้อง
ก็แสดงว่าทำให้มีการขยับร่างกายดีกว่าตอนที่ไปนั่งขับรถเฉยๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าแล้วถามทีครับว่ายากไหมพอมาทำเราคิดว่าจะเอากลับไปทำที่บ้านได้บ่อยขนาดไหนครับ
ไม่ยากเลยครับไม่ยากเลย แน่นอนครับแล้วก็อยากจะแนะนำอีกหลายๆท่านที่มีอาการปวดหรือว่าเจ็บป่วยบริเวณนี้ลองทำเลยครับ ไม่ได้เสียเงินไม่ได้เสียทองแค่เสียเวลานิดหน่อยทำให้เป็นปกติ แล้วคุณจะได้รับสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างมหาศาลโดยที่คุณคาดไม่ถึงลองดูแล้วกัน
เป็นคำเชิญชวนที่มีคุณค่ามากเลยครับ คุณตุ๊กล่ะครับ เป็นไงบ้างครับพี่แดง
นับถือพี่แดงในความพยายามมากๆเลยอะค่ะ
อืม
เอ่อแล้วก็ดีใจที่แจ้งผลว่าเอ่อฝึกแล้วเนี่ยให้ผลรู้สึกยังไงให้ความรู้สึกยังไงดีใจค่ะที่มาฝึกด้วยกัน
ครับก็ต้องขอบคุณคุณครูอีกทีหนึ่งที่ช่วยเป็นต้นแบบให้ผมแบ่งเบาความเจ็บปวดตรงนี้ให้มันหายไปทุเลาไป
<laughs> ขอบคุณค่ะ <chuckles> ค่ะ
ถ้าถามตั้งแต่คุณตุ๊กตั้งแต่ตอนที่ที่มีการวัดผลว่าลุกนั่งได้สิบสามครั้งต่ำกว่าเกณฑ์แต่พอมาฝึกแบบนี้
ค่ะ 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 ค่ะ
ผิดคาดไหมครับ
คือที่จริงที่ตอนที่พี่แดงทำอ่ะต่ำกว่าไปแค่ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
เอ่อมันไม่ได้มากมายอะไรอะค่ะอ่าเพียงแต่ว่าเราวัดผลว่าเออถ้าหากว่ามีการฝึกแล้วเนี่ยอีกหน่อยเนี่ยน่าที่จะทำได้ดีขึ้นใช่ไหมคะก็น่าจะทำได้มากกว่าสิบสามครั้ง
อืม
หมายถึงการพัฒนาผมจะได้สูงขึ้นมากกว่าตรงนี้
ใช่ค่ะน่าจะทำได้มากกว่าสิบสามครั้งอีกอย่างหนึ่งตอนที่ทำเนี่ยพี่แดงยังไม่ค่อยได้วอร์มอะไรมากมายเท่าไหร่ อ่าซึ่งถ้าหากว่าวอร์มมากกว่านี้ก็อาจจะไม่ใช่สิบสามครั้งก็ได้อาจจะได้สิบสี่เป๊ะก็ได้
ครับผม
อ่าครับในช่วงนี้อยากให้คุณตุ๊กได้เชิญชวนมีอะไรจะฝากกับผู้ชมของเราไหมครับ
<chuckles> ค่ะ ค่ะคือการขยับร่างกายอ่ะเป็นสิ่งจำเป็นจริงๆค่ะบางครั้งนะคะเราอาจจะขยับเอ่อเราอาจจะคิดว่าโอ้ท่านิดๆหน่อยๆเนี่ยจะช่วยอะไรเราได้แต่อย่างน้อยเนี่ยการขยับเนี่ยนะคะก็ยังช่วยให้เลือดไหลเวียนทั่วร่างกายอะค่ะอย่างน้อยก็ดีกับตรงนี้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นขยับนะคะ
ครับวันนี้สาระดีๆกิจกรรมสนุกๆแบบนี้ผมเชื่อว่านะครับว่าท่านผู้ชมก็คงจะนำไปปรับใช้ให้เกิดขึ้นได้ทุกๆวันนะครับน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนเลยทีเดียวสำหรับสัปดาห์หน้านะครับผมคุณตุ๊กจะมีกิจกรรมอะไรสนุกๆติดตามได้นะครับใน ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุกนะครับในรายการขอขยับซีรีส์วัยเก๋านะครับสำหรับวันนี้สัปดาห์นี้ผมคุณตุ๊กและก็พี่แดงคงจะลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แดงขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเช่นกันครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
พี่แดง
ขอบคุณครับ
มากครับคุณตุ๊กครับ
<chuckles>